สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เป็นคลิปที่จะมาสอนหรือแนะนำเทคนิคอะไรทั้งนั้นนะ เป็นเพียงแค่จะมาแชร์ประสบการณ์การแกะสลักไม้ของเราครั้งแรกนะ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้รู้วิธีหรือรู้เรื่องในการแกะสลักมาก่อนเลยนะ ก็คือความรู้ในด้านแกะสลักเนี่ยเป็นศูนย์หรือติดลบไปเลยนะ ก็อาจจะทำให้ในคลิปเนี่ยมีการทำที่ผิดขั้นตอนผิดวิธีไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่การเลือกไม้ที่จะมาแกะสลักในคลิปนี้กัน ซึ่งไม้ที่เราใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นไม้ basswood หรือ basswood ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงอย่างไร ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โดยเจ้าไม้ basswood เนี่ยก็เป็นไม้ที่เขานิยมใช้ในการแกะสลักนะ คืออันนี้เราดูจากคนที่เขาแกะสลักไม้สวยๆ น่ารักน่ารักอะนะ ทาง IG หรือทาง YouTube เนี่ย เขาก็จะเขียนบอกไว้อะนะว่าเขาใช้เจ้าไม้ basswood แต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้ไม้ basswood เนี่ยมันมีกี่ประเภทหรือกี่ชนิดหรือมันมีชนิดเดียว ทีนี้เราก็เลยทำการสั่งเจ้าไม้ basswood เนี่ยทาง eBay เนื่องจากเราหาซื้อเจ้าไม้ตัวนี้ในไทยไม่ได้เลยนะ คือ search หาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ ก็ไม่เจอเอ่อไม้ basswood ที่ขายในไทยเลย และระหว่างที่เรารอเจ้าไม้ตัวนี้มาส่งเนี่ย เราก็เลยไป search หาไม้อื่นๆ ที่คิดว่ามันน่าจะมาทำการแกะสลักได้ดู เราก็เลยไปซื้อเจ้าไม้ยางพาราประสาน เขาเรียกว่าไม้ยางพาราประสานหรือไม้ยางพาราอัดเนี่ยแหละ ก็คิดว่าถ้ามันมีไม้ที่สามารถแกะสลักได้และหาซื้อได้ง่ายเนี่ย มันก็คงจะดี ก็เลยลองเอาไม้ยางพารานี้มาใช้ดูนะ ทีนี้พอเจ้าไม้ยางพารามาส่งเนี่ย เราก็ลงมือเลยนะ ใช้เจ้าเลื่อยฉลุเนี่ยทำการเลื่อยทันที แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันเลื่อยไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่ว่ามันเลื่อยไม่ได้ คือมัน มันแข็งมาก มันแข็งมาก มัน มันใช้เวลาในการเลื่อย เลื่อยนานมากอะ เราก็เลยถอดใจคิดว่า โอเค มันอาจจะไม่ใช่เป็นไม้ที่เหมาะกับการแกะสลักหรือ หรือว่ามัน มันต้องใช้วิธีแกะอื่นๆที่เราไม่รู้อะนะ เราก็เลยโอเค รอไม้ basswood ก็ได้นะ พักเจ้าไม้ยางพาราไปก่อน และแล้วเจ้าพระเอกของเราก็มาถึงนะ เป็นไม้ basswood ที่เราทำการสั่งไป ทีนี้เราก็เริ่มลงมือแกะสลักเลยนะ คือเนื่องจากเรามีแบบในใจไว้แล้วนะ ระหว่างที่รอไม้เราก็คิดไว้แล้วล่ะว่าเราจะแกะสลักเป็นรูปอะไร ก็ตั้งใจไว้ว่าจะแกะเป็นรูปแกะนะ ซึ่งหน้าตาจะออกมาเหมือนแกะไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่เราจะมาทำการเลื่อยเจ้าไม้ basswood เนี่ย เราก็ทำการร่างภาพที่เราต้องการจะแกะเอาไว้ก่อน เราก็ใช้เจ้าดินสอสีเนี่ยแหละ ดินสอสีไม้เนี่ยแหละ ทำการร่างภาพเจ้าแกะลงไปนะ แล้วก็ใช้เจ้าเลื่อยฉลุเนี่ย ตั้งใจว่าจะเลื่อยให้มันได้ขนาดที่พอดี พอดีแบบขนาดพอดีเอาไว้แกะสลักต่อได้อะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอีกนะ เจ้าไม้ basswood ที่เราได้มาเนี่ย คือเราใช้เจ้าเลื่อยฉลุเลื่อยเนี่ย เรารู้สึกว่ามันแทบไม่แตกต่างอะไรจากเจ้าไม้ยางพาราประสานที่เราซื้อมาตอนแรกเลยนะ คือมันแบบ มันแทบจะแข็งพอๆกันเลยอะ แต่ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะจิตปรุงแต่งของเราเองนะ ว่าเฮ้ย ไอ้ไม้ตัวเนี้ยเขาว่ามันเป็นไม้แกะสลักนะ คือถ้าไม้ตัวนี้แกะไม่ได้ก็ไม่มีไม้อะไรที่จะแบบแกะได้แล้วอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นแรงฮึดของเราขึ้นมานะว่าเออเลื่อยอีกหน่อยเลื่อยอีกหน่อยก็ทำให้เลื่อยได้เยอะกว่าไม้ยางพาราประสานนะ แต่เอาจริงๆก็คือมันแข็งแหละ มันแข็งมากจนเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้ว ถ้าจะเลื่อยหรือจะแกะทั้งๆที่ไม้แข็งแบบเนี้ยคือไม่ได้อะ ไม่ได้แน่นอน เราก็เลยลองไปเซิร์ชวิธีการทำให้เจ้าไม้เนี่ยมันนิ่มนะ คือมันน่าจะมีวิธีทำให้ไม้มันนิ่มหรือแกะสลักได้ง่ายขึ้น เราก็ไปเจอนะวิธีการที่เขาทำให้ไม้มันนิ่มก่อนที่เราจะเอามาแกะสลักเนี่ย คือเขาจะเอาเจ้าไม้เนี่ยไปแช่น้ำนะ ไปแช่น้ำที่ผสมกับแอลกอฮอล์นะ คือแล้วไอ้คลิปเนี้ยเราก็อัดตอนช่วงที่โควิดใหม่ๆนะ แอลกอฮอล์ก็หาซื้อยากมากคุณผู้ชม แต่ก็หาซื้อมาจนได้ ทีนี้เราก็ทำการเอาไม้ไปแช่ผสมกับแอลกอฮอล์ ซึ่งสัดส่วนในการผสมเนี่ยก็ หนึ่งต่อหนึ่งนะ หรือ ห้าสิบห้าสิบ เนี่ย ระยะเวลาในการแช่ไม้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าประมาณ ประมาณ หนึ่งวันหรือกี่ชั่วโมงเนี่ยแหละ แต่คือเราแบบแช่ยาวๆไปเลยนะ หนึ่งอาทิตย์ ด้วยความที่เราอยากให้มันเป็นไม้ที่นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มแบบแกะง่ายเหมือนปอกผลไม้เลยนะ ก็เลยคิดว่าเออแช่ยาวๆไปเลยนะ หนึ่งอาทิตย์ ทีนี้พอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเราก็เอาไม้ตัวนี้มาทำการแกะสลัก มันก็แกะสลักง่ายขึ้นคุณผู้ชม คือมันง่ายเลยแหละ มันรู้สึกถึงความแตกต่างเยอะมากนะ แต่เราไม่รู้นะว่ามัน มันเป็นเพราะปฏิกิริยาจากแอลกอฮอล์ไปทำอะไรกับไม้ หรือว่าเป็นเพราะไม้มันไปถูกแช่น้ำไง ไม้ไปถูกแช่น้ำมันก็มีความยุ่ยอะไรของมันอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเราไม่แช่แอลกอฮอล์แล้วเราเอาไปแช่น้ำเฉยๆเนี่ย ไม้มันจะนิ่มเหมือนกันหรือเปล่านะ เอาล่ะ ก็พอแช่น้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย โอเค แกะง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม เราก็มาทำการเริ่มแกะสลักกัน โดยเราก็พยายามจะทำให้มันออกมาเป็นรูปตามที่เราตั้งใจเอาไว้นะ ก็คือรูปแกะ แต่ด้วยความที่เราไม่มีทักษะการแกะสลักไม้เลยนะ มันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน คือมันต้องแบบตรงนี้มันต้องนูน ตรงหน้ามันต้องนูน ตรงขามันต้องเป็นอย่างนี้นะ คือมัน มันต้องแบบคิดว่าต้องแกะอะไรยังไงอ่ะ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างลำบากเราอยู่เหมือนกันว่าจะต้องแกะยังไง หรือต้องทำแบบไหนถึงจะออกมาได้ตามรูปแบบที่เราตั้งใจเอาไว้นะ ก็ใช้เวลาแกะไปค่อนข้างนานพอสมควรนะ อ้อ ลืมพูดถึงเรื่องมีดแกะสลัก คุณผู้ชมอาจเห็นแล้วว่าเราไม่ได้ใช้มีดแกะสลักเฉพาะนะ คือเราเห็นแล้วแหละว่ามีดแกะสลักเนี่ย ใน eBay มันก็มีขายนะ แต่ว่าด้วย ด้วยความที่แบบค่าส่งมันค่อนข้างจะสูง เราก็เลยแบบพักก่อนนะ ก็เลยไปหาซื้ออะไรที่มันพอจะเอามาทดแทนกันได้ ก็เป็นเจ้ามีดคัตเตอร์เนี่ยแหละ แต่จะใหญ่กว่าคัตเตอร์ปกตินะ อันนี้ก็ซื้อได้จากทาง Home Pro คือไอ้เจ้าคัตเตอร์นี้ปกติเขาไว้ตัดพวกกิ่งมงกิ่งไม้ เราก็เลยมีความติ๊งต่างไปเองว่า เออ ก็นี่ก็ไม้เหมือนกัน คงเอามาใช้ได้เหมือนกันแหละ ก็เอาเจ้ามีดคัตเตอร์นี้มาแกะ มันก็พอแกะได้นะ ก็ลำบากอะ ลำบากนิดนึง คือเราคิดว่าถ้าเป็นมีดแกะสลักโดยตรงเนี่ย อาจจะแกะง่ายกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็พอแกะได้เป็นรูปเป็นร่างที่เราคิดว่าโอเคพอใจแล้วนะ ก็ใช้กระดาษทรายขัดนิดหน่อยนะ ขัดนิดหน่อยพอกลัวไม้มันจะเรียบ เปล่าไม่ใช่อะไร คือเราไม่ไหวแล้ว <laughs> เราขี้เกียจแล้วนะ ก็ใช้ขัดพอประมาณให้เสี้ยนไม้มันออกไปเฉยๆนะ คือใจเราอ่ะก็ตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีความเป็น texture ไม้นะ texture ของการแกะ แกะสลักไม้อ่ะ คือเห็นเขาทำแล้วมันแบบมันสวยดีอ่ะ เออ มันเท่ดี แต่พอเรามาทำเองเรารู้สึกเหมือน เหมือน เหมือนปลวกแทะไม้ยังไงก็ไม่รู้นะ คือมันก็พอ พอดูออกอยู่บ้างใช่ไหมคุณผู้ชม เออ มันก็พอดูเป็น เป็นรูปเป็นร่างอะไรสักอย่าง อย่างน้อยมันไม่เหมือนแกะ มันก็เหมือนตัวอะไรสักอย่างแหละ อ่ะ พอเราเสร็จจากตรงนี้เราก็ใช้สีอะคริลิกนะในการระบายเจ้าไม้ตัวนี้ก็ใช้สีอะคริลิกนี่แหละ แล้วนี่ก็เป็นชิ้นงานที่เราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากระบายสีรอแห้งเรียบร้อย ก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไงพอดูได้ไหม พอน่ารักอยู่นะเราว่า <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะคะ เป็นเพียงการมาแชร์ประสบการณ์การแกะสลักไม้ของเรานะ แบบงูงูปลาปลานะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็คลิปหน้าเราคิดว่าถ้าเราจะมาแกะสลักไม้อีกเนี่ยอาจจะเลือกแบบที่มันแกะสลักง่ายกว่านี้หน่อยเนอะ เออ แล้วก็อาจจะขนาดเล็กลงกว่านี้หน่อย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ